แมทธิวแมทธิวมาทำอะไรลูกตรงนี้
มาโลตัสมาใส่กางเกงมวย
แมทธิวไม่ไปหาคุณแม่เหรอคุณแม่ขายนม เออ เออเท่ยังเลยแมทธิวใส่ชุดนี้ มวยไทยวะซ่าน <laughs> มันยิ้ม ยิ้มบานเลย ยิ้มบานเลย เดี๋ยวดู ไปก่อน <laughs> ชอบใจ แมทธิว มีแต่ของเด็กผู้หญิงฝั่งนี้ ก็ไก่ไก่ ไม่เอานั่นน่ะนะ อยู่บ้านเยอะแยะ รถก็มีนะคะ รถบรรทุกก็มีเยอะแยะเลย คุณย่าเอามาให้ อูดอูดอูดหมู แค่นี้แหละค่ะทุกคน บ๊ายบาย ซื้อของต่อนะคะ